เรื่องเครื่องแบบกองทหารเกียรติยศพิเศษ ผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้ปรับปรุงเพิ่มเติมเครื่องแบบกองทหารเกียรติยศพิเศษของกองทัพบกเพื่อให้มีความสง่างามสำหรับใช้ในโอกาสต้อนรับบุคคลสำคัญชาวต่างประเทศและผู้บังคับบัญชาชั้นสูงโดยสรุปจะมีส่วนประกอบของเครื่องแบบที่สำคัญดังนี้ 1. หมวก เป็นทรงหม้อตาลสีดำมีตราหน้าหมวกและเครื่องประกอบเช่นเดียวกับหมวกทรงหม้อตาลสีกากีแกมเขียวเว้นสายรัดคางให้ใช้แถบไหมทองหรือวัตถุเทียมไหมทอง สำหรับเสื้อชั้นนอกจะเป็นเสื้อคอปิดสีแดงมีตะเข็บหลัง3ตะเข็บแนวอกจะมีกระดุมสีทองขนาดใหญ่5ดุมและที่บ่าจะมีอินทนูอ่อนสีดำติดดิ้นเทียมสีทองรายละเอียดตามภาพฉาย 2. ปลายแขนเสื้อ จะมีปลอกสีดำปลายบนแหลมและกึ่งกลางปลอกแขนจะมีตรากองทัพบกทำด้วยโลหะสีทองตามภาพฉาย 3. สายยงยศ จะเป็นไหมสีทองแซมแดง 4. กางเกงจะเป็นสีดำลักษณะเช่นเดียวกับกางเกงขายาวสีกากีแกมเขียวและติดแถบสีทอง คลิปแดงที่ตะเข็บกางเกงข้างละ1แถบ 5. เข็มขัดเป็นหนังสีขาว 6. รองเท้าเป็นรองเท้าหุ้มข้อสีดำ